สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปทำแกงเห็ดถอบนะคะ หรือว่าเห็ดเผาะนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดถอบที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขัดล้างหลายรอบมากค่ะ ก็จะได้ขาวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเห็ดมาผ่าครึ่งนะคะ ลูกใหญ่ ถ้าอันไหนลูกใหญ่เราก็จะผ่าครึ่งค่ะ เพื่อให้เขาสุกทั่วถึงกันนะคะ แต่ลูกเล็กไม่ต้องผ่าก็ได้ค่ะ เพราะถ้าไม่ผ่าเนี่ยมันจะทานอร่อยกว่านะคะ เพราะเวลากัดเนี่ยมันจะแตกในปากเลยค่ะ ตุ๊บตับตุ๊บตับเลยค่ะ อร่อยมาก นี่เป็นเห็ดถอบอำเภอแม่จริมนะคะ จังหวัดน่านค่ะ เป็นเห็ดออกใหม่ค่ะ ข้างในขาวมากเลยนะคะ ข้างนอกก็นิ่มค่ะ ไม่แก่นะคะ รู้สึกว่าที่เราผ่าเนี่ยเราจะเจอเม็ดดำอยู่แค่ประมาณ 3 เม็ดเองนะคะ เราต้องขัดล้างทำความสะอาดหลายๆรอบนะคะ จนกว่าหินทรายที่ติดมากับเห็ดจะออกหมดนะคะ แล้วก็ผ่าเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เม็ดใหญ่ๆที่เราผ่าเตรียมไว้ ส่วนเม็ดเล็กก็ไม่ได้ผ่าค่ะ ต่อไปเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้นะคะ จนกว่าเห็ดจะสุกค่ะ ให้น้ำแห้งลงไปนิดนึงก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมผักกันนะคะ วันนี้ใช้ชะอมกับใบชะพลูนะคะ เป็นแบบแกงแคค่ะ เราเด็ดยอดชะอมกับใบชะพลูเตรียมไว้ แล้วก็มาเตรียมเครื่องตำน้ำพริกกันนะคะ ก็จะมีพริก ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง แล้วก็กะปิค่ะ เราจะตำพริกก่อนนะคะ ตำพริกให้แหลกนิดนึง แล้วก็จะใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตำตะไคร้ให้พอแหลกนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ ตำเสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงตอนตำนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะกระเด็นค่ะ เมื่อทุกอย่างแหลกแล้วก็ใส่กะปิลงไปเลยนะคะ ใส่กะปิลงไปตำผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วก็แหลกละเอียดดีนะคะ พอแล้วนะคะ ประมาณนี้ เครื่องแกงเห็ดถอบวันนี้ค่ะ เห็ดที่เราต้มไว้นะคะ ก็สุกแล้วน้ำแห้งลงไปแล้วก็จะเติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำพริกใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำพริกแกงลงไปแล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ น้ำล้างครกนะคะ เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ต่อไปเราจะมาปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะคะ หรือว่ารสดีนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ชิมเอานะคะ เอารสชาติตามชอบเลยค่ะ เพราะว่าในน้ำพริกแกงเราใส่กะปิไปบ้างแล้วนะคะ ได้รสชาติที่ชอบแล้วก็ต้มให้เดือดอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะใส่ผักนะคะ เมื่อเดือดดีแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ แกงเห็ดเนี่ยเราไม่ต้องใส่พริกเยอะนะคะ เพราะว่า รสเผ็ดมันจะ ร้อนแรงมากเลยค่ะ กับแกงเห็ดใส่พริกแค่นิดหน่อยมันก็จะรู้สึกเผ็ดแล้วค่ะ ไม่เหมือนกับแกงหมูหรือแกงไก่นะคะ ที่จะใส่พริกเยอะๆหน่อยเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ แล้วใส่ผักลงไปแล้วก็คนนะคะ คนแค่พอผักสุกค่ะ ไม่ต้องให้ผักสุกจนเหลืองนะคะ ไม่ต้องแกงนานค่ะ ตอนใส่ผัก แค่ให้ผักพอสุกก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ แกงเห็ดถอบหรือว่าแกงเห็ดเผาะนั่นเองค่ะ อ่อนๆขาวๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ